เอา สำหรับคู่นี้นะครับ ก็เป็นการพบกันระหว่างอัลกออิดะห์นะครับ กับทีม คนไม่มีแฟนนะครับ
ยิงคมๆไปแบบน้อยดิ โอ้ได้ยังครับ
เอา
บอลอยู่ที่เบอร์13จะส่งให้เบอร์14แต่พลาดไปบอลยังอยู่ที่ทีมอันกอกิดะส่งให้กับเบอร์40ว่ายังไงยังเจอบุญแล้วก็ ออก ผู้สับประตูกวางไปแต่โดนอันกอกิดะ จากการไม่ได้และจังหวะนี้บอลอยู่ที่เบอร์66ของอันกอกิดาว่ายังไงโอ้ผู้รักษาประตูรับเอาไว้ได้แล้วก็เคลียร์ไป ได้ตั้งเตะของอันกอกิดะ เบอร์9จะส่งคืนแต่พลาด บอลอยู่ที่เบอร์27ของคนไม่มีแฟนส่งให้กับเบอร์13ว่ายังไงส่งให้กับเบอร์14เบอร์14ส่งให้กับเบอร์10ว่ายังไงไปครับเบอร์10เบอร์10ลองส่องโอ้โห บอลอยู่ที่เบอร์66ส่งให้กับเบอร์2เบอร์2ว่ายังไงแล้วก็ส่งให้กับเบอร์9แต่เบอร์9รับไม่ได้
ดีบอกมันร้อยลงไงดิบเลยดิบป้าบอลเลยล่ะ ไม่เจอกูนี่กินดื้อ กดไปเลยน้ำก้อยรถน้ำกันอีกนะ
บอลอยู่ที่เบอร์66ของอันโกกิดะบอแต่ตอนนี้บอลอยู่ที่เบอร์40ของอันโกกิดะส่งกับเบอร์9 เบอร์9เป็นไงโอ้
ระวังฟาวกันด้วยระวังฟาว
1-0
บางน่านสกอร์
อันโกกิดะนำไปแล้วครับ1-0เบอร์13ส่งให้กับเบอร์14เบอร์13ส่งให้กับเบอร์27
เรียกว่าที่กูปิดกับธนาคารนาหนึ่งกูยิง
วันนะครับ ตอนนี้ไปแล้วครับคนไม่มีแฟนแล้วส่งแต่ติดแล้วก็ผู้จับตัว ได้ตั้งเตะของคนไม่มีแฟน โอ้โห ไม่ทัน เบอร์ได้ตั้งเตะของอันโกกิดะส่งให้กับเบอร์66เบอร์66โอ้โหกระชากลากเลือดส่งคืนให้กับเบอร์2เบอร์2ว่ายังไงโอ้โหโดนสกัด ได้ตั้งเตะของคนไม่มีแฟนว่ายังไงเบอร์27จะส่งให้เบอร์13แต่โดนเบอร์6ชากมาแล้วตอนนี้โอ้โหแต่โดนเบอร์10ของคนไม่
ระวังกันด้วยระวังกันด้วย
โดนสกัดโอ้โห ยังโดนสกัดอยู่แล้วตอนนี้บอลอยู่ที่เบอร์14ของคนไม่มีแฟนส่งกับเบอร์10แต่ติดเบอร์2เบอร์2ส่งให้กับเบอร์20แต่เบอร์40ทำพลาด บอลอยู่ที่เบอร์13เบอร์13เจอกับเบอร์10โอ้ ส่งคืนให้กับเบอร์13แต่เบอร์13ยังรับเอาไว้ได้แล้วก็ลงงัด ของคนไม่มีแฟนแต่ โดนอันโกกิดะ สกัดออก ไป ส่งคืนให้กับผู้รักษาประตูว่ายังไงครับจะส่งให้กับเบอร์10แต่พลาดไปโดนเบอร์10อีกคนแล้วก็ เรียบร้อย2-0ตอนนี้อันโกกิดะก็นำไปแล้ว2-0คนไม่มีแฟนส่งนักเตะลงมาใหม่บอลอยู่ที่เบอร์10เบอร์10จะส่งให้เบอร์14แต่
โอ้
โอ้ โอ้ยังไงครับโอ้แล้วก็โอ้เป็น
ได้น้ำเงินน้ำเงิน
ของอัน โกกิดะ ส่งให้กับเบอร์8เบอร์8ออกมาแล้วจังหวะนี้ติดเบอร์ว่ายังไงส่งให้กับเบอร์10โอ้โห
เอาดู
แล้วก็ส่งขึ้นกับเบอร์2แต่ โดนคนไม่มีแฟนเบอร์13สกัดแต่โดนติดเบอร์2แล้วตอนนี้บอลอยู่ที่เบอร์6เบอร์6ว่ายังไงส่งให้กับเบอร์2เบอร์2ส่งให้กับ เบอร์8ส่งให้กับจะส่งให้เบอร์18ยังไม่ติด
ด้านน้ำเงินน้ำเงิน
ได้ตั้งเตะของอันกออีดาส่งให้กับเบอร์6เบอร์6ส่งให้กับเบอร์10เบอร์10ว่ายังไงจะส่งให้กับเบอร์6แต่เบอร์14ก็เจ้ามาได้แล้วตอนนี้บอลอยู่ที่โอ้ แต่จังหวะนี้โดนโอ้
น้อง
ได้ตั้งเตะของอันกออีดา ส่งให้กับเบอร์10เบอร์10จะส่งให้เบอร์18แต่เบอร์18วิ่งไปแล้ว กับเบอร์6วางไปจะให้เบอร์13แต่โดนสกัดออกมาได้และจังหวะนี้บอลอยู่ที่เบอร์13ลองซัดแต่ และตอนนี้บอลยังอยู่ที่เบอร์
เดี๋ยวมุมเดี๋ยวมุม